Shut it down Blackpink in your area Wow ว้าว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  안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง blackpink นะครับเพราะว่าในตอนนี้ blackpink ของเราสร้างข่าวดีขึ้นมาให้แฟนๆ นั้นได้ดีใจกันอีกแล้วนะครับ แต่ละวันเนี่ยข่าวดีแบบว่ามารัวๆ มากเลยจริงๆ เรื่องนี้นะครับ blackpink นั้นเนี่ยได้กลายเป็นศิลปินจากวงการ K-pop นะครับ เป็นกลุ่มแรก วงแรกอีกแล้วนะครับทุกคน blackpink กับคำว่าวงแรกที่สามารถทำได้เนี่ยคู่บุญอยู่กันมาแบบว่ายาวนานมากๆเลย ว่า blackpink ในตอนนี้นะครับกลายเป็นวงแรกของวงการ K-pop ที่สามารถขึ้นอันดับหนึ่งใน Weekly Spotify Global ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ปล่อยเพลง Shut Down มา และด้วยความปังนี้ใน Spotify นะครับทำให้ Shut Down ของ Blackpink นั้นกลายเป็นเพลงแรกในประวัติศาสตร์เลยของศิลปินจากวงการ K-pop ที่สามารถขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง บน Spotify Global Weekly Chart ได้ การขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ของ Shut Down ในครั้งนี้นะครับก็มียอดสตรีมเนี่ยขยับขึ้นมาเป็น สามหมื่นเก้าพัน กว่าสตรีมเลยนะครับเรียกได้ว่าขึ้นมายืนที่ หนึ่ง แบบยืน หนึ่ง สวยๆ เชิดเชิดเลิศเลิศอยู่บนที่ที่สูงที่สุดอันดับที่สูงที่สุดเลยนะครับพอมองลงไปแล้วเนี่ยก็น่าจะเห็นเหล่าแอนตี้นะครับที่ตะโกนโหวกเวกโวยวายอยู่ด้านล่าง แต่ว่า Shut Down แล้วก็ Blackpink เนี่ยน่าจะไม่สนใจนะครับเพราะว่ายืนหนึ่งแบบปังๆเลยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับที่ในตอนนี้ Blink เนี่ยดีใจกันมากๆเลย เพราะว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของ Blackpink ที่สามารถทำได้ยกระดับวงการ K-pop ขึ้นไปจริงๆนะครับสมกับคำเคลมที่ วาย จี เนี่ยเขาได้บอกไว้เลย ว่าการคัมแบ็กในครั้งนี้ของ Blackpink นั้นจะเป็นการกลับมายกระดับวงการ K-pop ให้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับและ Blackpink ของเรานั้นเนี่ยก็สามารถทำได้ตามที่พูดไว้แบบเป๊ะๆปังๆเลย แสดงให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าพวกเธอนั้นเนี่ยไม่ได้หายไปไหนและจะยังอยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ และที่สำคัญนั้นนะครับ Blackpink ของเราเนี่ยทุกครั้งที่กลับมาทำเพลงหรือว่ากลับมาพบเจอกับแฟนคลับก็จะสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆได้อย่างดีมากมายอยู่เสมอ ครั้งนี้ Shut Down ของเรานั้นนะครับก็สามารถสร้างเรื่องราวหน้าใหม่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับแฟนๆได้ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัว Shut Down กันมากๆเลย กับการขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง บน Global Spotify Weekly Chart นะครับ Pink Venom ของเราเนี่ยก็ไม่ตีห่างไม่ถอยห่างจากน้อง Shut Down ไปไหนเลยจริงๆ ก็ขึ้นมาอยู่ใน list นี้เช่นเดียวกันอยู่ในการจัดอันดับในครั้งนี้ด้วยนะครับปังมากๆเลยจริงๆ นอกจาก Shut Down เนี่ยจะสามารถขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ได้แล้วนะครับ เพลงทุกเพลงในอัลบั้มเนี่ยก็เปิดตัวมาใน Spotify Global Weekly Chart ได้แบบปังๆ มากๆเลย ติดอยู่ในอันดับ top ห้าสิบ นะครับ ทุกเพลงเลยในอัลบั้มไม่ว่าจะเป็น Ready for Love Tally นะครับ น้อง Y Y Y หรือว่า Yeah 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 เนี่ยก็ติดเช่นเดียวกันนะครับ ปังมากๆเลย Happiest Girl ก็เข้ามานะครับ Hard to Love ก็เข้ามาเช่นเดียวกัน Typa Girl เพลง B-side สุดปังที่หลายๆคนชื่นชอบเนี่ยก็ติดเข้ามาอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ เลยนะครับ ติดอยู่ใน top ยี่สิบ เลย Pink Venom ของเรานั้นเนี่ยก็ไม่น้อยหน้า ขยับขึ้นมาเช่นเดียวกัน ติดอยู่ใน top ห้าเลยนะครับ แล้วก็ส่ง Shut Down ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง สูงสุดตลอดกาล หากใครที่เป็นแฟนคลับของ Blackpink นะครับ ดีใจกันมากแค่ไหนกับเรื่องนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วก็มาส่งกำลังใจพร้อมกับมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ Blackpink และก็น้อง Shut Down กันด้วยนะครับ ใครที่มี Spotify เนี่ยชอบฟังเพลงใน Spotify ก็สามารถเข้าไป stream ให้กับ Blackpink กันได้นะครับ stream กันให้รัวๆเลยนำมาสร้างเรื่องราวหน้าใหม่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่พร้อมกับความทรงจำดีๆกับ Blackpink แบบนี้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ มารอดูกันดีกว่าว่าพรุ่งนี้นั้นจะมีข่าวดีอะไรออกมาให้พวกเรานั้นได้ติดตามแล้วก็ได้ชื่นใจกับความสำเร็จของ Blackpink กันอีก คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เราลงคลิปปุ๊บเนี่ยจะได้เข้ามาฟังมาเมาส์มากันแบบนี้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยฝนค่อนข้างตกหนักเลย ยังไงก็ดูแลตัวเองกันให้ดีๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเข้มแข็งนะครับ แล้วก็มาส่งกำลังใจให้กับ Blackpink กันแบบนี้เยอะๆตลอดไปยาวๆเลย คลิปนี้ต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ อันยอง